น้องปันปัน Level 1 Advanced นะคะ 33 7 ลด 8 เซต0ตอบครับ
32ครับ
ตอบ 32 ถูกต้องครับ ข้อต่อไป 43 ลด 4 8 เซต0ตอบครับ
42ครับ
เอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ 43 ลด 4 ลด 4 พอไหม
6
ไม่พอมองไปทางซ้ายหัก 10 ออกก่อน แล้วกลับมาใส่เพื่อนของ 4 คือเท่าไหร่
เพื่อนของ4คือ6
โจทย์ตัวต่อไปเพิ่ม 8 เซต0ตอบ
47ครับ
ตอบ 47 ถูกต้องครับ ข้อต่อไป 28 5 ลด 4 เซต0ตอบ
29ครับ
ตอบ 29 ถูกต้องครับ อีกข้อหนึ่งนะครับ 47 ลด 2 ลด 6 เซต0ตอบครับ
39ครับ
ตอบ 39 ถูกต้องครับ เก่งมาก